กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกล้งเล่นเป็นบอทนะครับทุกคนเออในโหมดหมาป่าเดียวดายนะทุกคนแล้วเราจะเอาจริงตาสุดท้าย ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องไปแต่งตัวให้มันแบบเหมือนบอทหน่อยหรือว่าแบบผู้เล่นไก่ๆนะทุกคนเอาเป็นตัวแอนดูแล้วกันเนี่ยแอนดูหรือแอนดิวเนี่ยนะครับ ก็แต่งตัวเป็นไก่เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วก็รับชมได้เลยครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สุ่ม ไอ ดี ได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรีวิวด้วยนะครับ งบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาดูกันว่าจะได้รหัสอะไร อุ้ยทุกคนอุ้ยได้รหัสหมวก F ครับนี่ครับทุกคนเข้ามาก็เป็นหมวก F เลยนะมีหมวก F สองใบนะครับวงล้อนี้ไม่ต้องรอเติมของนะทุกคนเว็บ Nookerzone มีระบบเติมเพชร Free Fire เพียงใช้ ยู ไอ ดี และมีขายรหัส Free Fire หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นคุ้มๆสนใจลิงก์ใต้คลิปเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็เลือก skill กันก่อนเลยผมก็เลือกเป็นของไรเดนกับทัศยะนะครับไรเดนเนี่ยสามารถทำให้ศัตรูนั้นวิ่งช้าลงได้นะทุกคนพอวิ่งช้าเสร็จปุ๊บแล้วก็สามารถวิ่งเข้าไปชาร์จได้เลยเราก็เลือกปืนง่อยๆมาก่อนแล้วกันครับสำหรับตาแรก เราต้องเดินเป็นบอทก่อนนะทุกคนก็มาดูกันว่ามันจะฮาหรือเปล่าหรือมันมันจะมาซ้ำศพผมหรือเปล่าก็ต้องดูกันอีกทีนะทุกคนเอ้ยเออยิงไม่โดนเออเล่นไม่เป็นเออยิงยังไงครับเนี่ยโอ้ยโอ้ยยิงโอ้โหยิงลมครับเอายังไงยังไงเปิดโคโน่แล้วไงอ้าวเลยเขาย่อครับทุกคนเอ้ยคนดีว่ะเจอคนดีปะเนี่ยเขาก็นำไปแล้วหนึ่งศูนย์ก็จะทำอย่างนี้ไปประมาณสี่ศูนย์แล้วเราค่อยทำการสวนกลับเขานะก็มาดูกันว่าผมเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าเออยิงไปยิงไปสเต็ปนั่งหน่อยเออลุกยิงนั่งลุกยิงลุกยิงยังไงหลบก่อนลุกลุกอ๋ออ๋ออ๋อนี่เป็นไงสเต็ปผมพอโอ้เรียบร้อยเลยเลือดไม่ลดเลยเอ้าเอ้าอ่าเต้นด้วยครับทุกคนเต้นยังไม่เท่าไหร่ยังพอได้ซ้ำศพผมพอเลยผมเลือกเป็น เอ็ม พี ไฟว์ ครับทุกคนเหลือแค่ไม่กี่ตาเท่านั้นผมก็จะได้สวนกลับเขาแล้วเออเออยิงโอ้ตายแต่ผมดูจากทรงแล้วผมน่าจะสู้เขาได้นะผมว่าน่าจะทำการสวนคืนห้าตาติดได้นะผมเชื่อมั่นอย่างนั้น ก็อีกแค่ตาเดียวเท่านั้นผมก็จะได้ทำการสวนกลับแล้ว ก็วิ่งโดโดไปแล้วกัน ตั้งไอวอลหน่อย ยังไง เออ เออตั้งไอวอลมั่วๆไป ยังไงยิงกูโอ้เรียบร้อย อ๋อนึกว่าจะซ้ำศพไม่ซ้ำ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาแล้ว ได้ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วสิที่ผมเนี่ยจะได้ทำการสวนกลับผมก็เลือกเป็น Desert Eagle ไปเลยนะครับทุกคน ก็ ผมขอนัดเดียวพอตาเนี้ย ทุกคนดูไว้ ดูและจำนำไปใช้ครับ ดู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  อยู่ไหนไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหนนี่มันขึ้น ทางด้านขวาไปใช่ไหม โผล่มาโป้งอุ้ยโป้งนี่เป็นไงล่ะ เอางงอะดิฝั่งโน้นอะงงอะดิ บอกเลยมีงงอะเอ้ย อันนี้ตอนแรกมันยังไก่อยู่เลยนี่หว่านี่มันยิงหัวกูได้ไงวะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สี่หนึ่ง อีกตาหนึ่งจะเป็นยังไงก็เอ้ยแล้วมันเปิดโคโน่ทำไมวะน่ะ ดูเชิงก่อนปล่อยไปปล่อยงม เรียบร้อยโดนติดพิษแน่ พุ่งทะยานเข้าไปชาร์จเออเออเออตาย สี่สองครับทุกคน ใครอ่ะอยากให้ผมเนี่ยทำ คอนเทนต์แบบไหนก็สามารถ คอมเมนต์บอกกันได้นะเผื่อผมเนี่ย จะสามารถทำให้คนดูได้นะครับ ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าอยากให้ผมทำ แบบไหนหรือทำอะไร ว่าคอนเทนต์ Free Fire เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะทำยากแล้วนะครับแต่อันนี้เนี่ยเขาเลิกเป็นสกาสามครับผมต้องดูเชิงกันก่อนว่าเขามาจากทางไหน เดี๋ยวนี้ยังไม่เห็นหัวเขาเลยนะ นี่เห็นแล้ว มันมางี้ปาดักไปก่อนเลย โดนหรือไม่ โอ้โหแล้วแม่นด้วยนี่ไงอุ้ย อุ้ยตั้งไอ้วอลก่อน มาดิ ปาแฟดฟิตไปโดนไหมไม่รู้ไปดักก่อนแล้ว แต่ดูจากเสียงเท้ามันน่าจะอยู่อยู่ตรงนู้นนะ พันยาไปก่อน นี่ไงมันขึ้นมาแล้ว ผมวิ่งไปอ้อมหลังมันดีกว่า มันแน่อยู่ไหน ปึ๊บอ๋ออ้อมอ้อมไหนอ้อม ยิงมาอุ้ยไม่โดนนี่นี่นี่อุ้ยเจ็บมาน่ะเจ็บเจ็บอุ้ยไม่ตายได้ไง อย่างนี้ต้อง แมงมุม เรียบร้อยโดนล็อกขา นี่โดน damage ไป ยังไงโอ้โหและ โดน damage จากแมงมุมตายครับทุกคน ก็ตีมาเป็นสี่ต่อสามเรียบร้อย อีกสองตาก็ไม่ยาก อยู่ใกล้แค่เอื้อม
ตอนนี้ผมหาเขานานมากนะครับ กว่าจะเจอเนี่ย นี่ผมตัดมาตอนที่ผมจะเจอเขาแล้วนะ นี่ไง ยืน อุ้ยอุ้ยโอ้โห แล้วเป้ามันดูดหัวจัดเมื่อกี้ แต่มันกระสุนไม่ มันไม่เข้าหัวครับทุกคนเอายิงไหมไม่ โอ้โห ตั้งวอลไม่ติดว่ะ ดีนะเขาตั้งให้ผมอ่ะ อุ้ย นะครับ เขาใช้สเต็ปจุกยังไง ปล่อยแมงมุมไป โอ้ แล้วเขาอ้อมมาอีกด้านหนึ่งแล้ว ปาไฟไฟไป โอ้โห ไม่โดนอีก ด้านนินจาหลบยังไงวะ โอ้เรียบร้อย สี่ต่อสี่ครับทุกคน ตาท้ายตาตัดสิน นี่หยิบเป็น ผมหยิบเป็นโทก้อนเลย เพราะว่ารอบนี้ผมมีลูน่าไง มีอัตราการยิงบวกหนึ่งอยู่ก็อาจจะลั่นสะใจกว่าเดิมหน่อย สำหรับปืนโทก้อน นี่ มาเปิดเลย อยู่ไหน อาจจะไม่มี ข้างหน้า อุ้ยนี่ไงทุกคน ปุ้ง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 โอ้โห เรียบร้อย easy ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย